สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดกาชาในปีใหม่นี้นะครับ ในเดือนปีใหม่นี้สำหรับคอนเทนต์วันนี้เราก็จะมาเปิด ตามล่าตู้แสงมืด โคตรแสงโคตรมืดกันนะครับ ตัวที่เราอยากได้ก็คืออยากได้ทั้งหมดเลย เพราะว่า ID เรามันไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วดูแต่ละตัวสิ เจสแสง โคนี่ชุดชมพู คือต้องการทุกตัวครับ เพื่อมาสะสมอ่ะ ID เรามันเป็น ID ใหม่ครับ ต้องการทุกตัว งั้นก็ไปลุยกันเลยครับผม สำหรับตู้กาชาโคตรแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อกันที่โคตรมืดกันต่อเลยนะครับ 3 2 1 ว้าปึ้ง <coughs> โทษครับ เหมือน ID ผมมันจะถูกแบบ จองจำอะครับเพื่อนๆ ID ต้องคำสาปอะ มันเหมือน ID ที่แบบว่า มันเหมือน ID ที่แบบ เพื่อนๆ เข้าเกม คือเราเหมือนเป็น ID ที่เราไม่ได้รีทิ้งอะ นึกออกป่ะสมัยใหม่นี่คือถ้า ID เริ่มต้นแล้วเขาเปิดกาชาได้ตัวไม่ดีอะ เขาก็จะรีทิ้งกันอะแต่ ID ผมเป็น ID ที่แม่งแบบไม่ได้รีทิ้งอ่ะเพื่อนๆนึกออกปะมันก็เลยแบบ โดนคำสาปว่าแบบว่ามึงต้องห้ามได้ของดีอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เพื่อนๆเป็นมีความรู้สึกเหมือนผมไหมครับ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ดารุมะ โอ้ยเรามีดารุมะ เรามีดารุมะไอ้นี่นะ ดารุมะทอง ซึ่งผมปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่วยทีมได้นิดนึง ผมเห็นเพื่อนๆเปิดได้แบบ5 ตั๋ว10 ตั๋ว บางคน300บี้แม่งได้ บอสมืด ได้บอสมืด ได้ ยม อย่างนี้ได้ตัวดีๆอ่ะแค่300อ่ะ เดี๋ยวถ้าผมเจอรูปผมจะแคปมาให้เพื่อนๆนะครับ แต่ก็โอ้ ของเราแม่งเงียบเงียบกิ๊บเลยว่ะ แล้วคือ เราก็เข้าสู่ช่วงการดองรูบี้แล้วไงเพื่อนๆนึกออกปะ เราไม่อยากที่จะ ใช้มันเพื่อที่จะมาเปิดหา Ranger แบบเนี้ย ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นตู้รวมแล้วมันก็น่าจะออกง่ายแต่แม่งออกง่ายกับบางคน แต่ ID ที่เล่นมาสักพักแล้ว มันเหมือนมันบังคับให้ถ้าแบบว่าถ้าคุณอยากได้คุณต้องลงทุนนะครับ ซึ่ง คิดไปคิดมาแล้ว กูจะมาเสียเงินให้กับ เกม ทำไมวะ อย่างสมมุติว่าอย่างเกม Line Rangers เงี้ยครับเพื่อนๆเพื่อนๆเติมกันแบบบ้าระห่ำก็โอ้ หมดกันครับ เดี๋ยวเราใช้เวลานี้ฟาร์ม เพื่อที่จะมาเปิดตู้มืดอีกทีนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปตู้มืดนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่คลิป ตู้มืดนะครับ ซึ่งตู้มืด วันนี้มันมาเข้าวันที่ 17 นะครับ 17 มกราครับ น่าจะอยู่อีกประมาณเป็น 10 วันได้ไม่สิครับ ประมาณ 6 วันครับเพื่อนๆ ต่อนะครับ ก็คือที่เมื่อกี้เล่าว่าเราจะมาเสียเงินให้กับเกมกาชา Line Rangers นี้ทำไมนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆลองคิดดีๆ ลองใช้ความอดทนแล้วตึกตรองคิดดีๆว่า เติมไปแล้ว เปิด สมมุติเปิดได้เนี่ย แล้ว ชนะไปเพื่ออะไรวะ เพื่อนๆนึกออกปะ ชนะไปเพื่อให้ได้ เราเติมกันเป็นหมื่น เป็นพันเป็นหมื่น เพื่อที่จะมาแลกกับ รูบี้อาทิตย์ละ200เพื่ออะไรวะ หรืออ่ะ วันนี้คุณเป็นที่หนึ่งในเกมละ แล้วมันได้อะไรเพิ่มเติมในชีวิตวะ นึกออกไหมเพื่อนๆมัน บางทีผมก็มานึกย้อนดูนะครับว่ามันก็ กูทำอะไรลงไปวะ แม่งเสียดายเงินชิบหายเลย อย่างบางทีมันก็เล่นกับความโลภของเราเหมือนกันนะ เล่นกับความที่อยากเอาชนะเกมอ่ะซึ่ง ถ้าถามว่าไปเล่น ROV อย่างเงี้ย ROV มันก็ใช้ฝีมือล้วนๆเลยป่ะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเงินเหลือจริงๆเราอยากเท่เราก็ซื้อ skin อย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับที่ผมพูดมามันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของทุกคนครับเพื่อนๆอันนี้คือผมมาคิดได้ทีหลังนะครับเห็นปะ74ตั๋วว่างเปล่าแล้วด้วยความโมโหของผมอะด้วยความโมโหของผมอะเพื่อนๆมันเกม มันทำให้เราโมโหอะนึกออกปะผมมี600บี้เนี่ย ผมก็ต้องซัดว่ะ นึกออกไหมมัน คือความคิดคือว่ากูต้องได้บ้างเหรอวะ ทุกการเปิดอย่างเงี้ย ผมณตอนนี้คือหัวอุ่นมากอะก็ ไปลุยกันเลยด้วยรูบี้600ที่เราเหลือมาจากการทำนู่นทำนี่นะครับ เหมือนจะเก็บประมาณ3สัปดาห์ได้อะ โคตร เพื่อนๆก็ดูดิครับ เหมือน ID ต้องคำสาปอะ ID ที่แบบว่า ห้ามโตอะไรเงี้ย โอ้ ติกกิเราก็ยังไม่มีนะครับก็โอเคครับได้มาก็เอาไว้เล่นใน stage หลากหลายนะครับก็ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ดูเอาเองละกันนะครับก็ลองไปวิเคราะห์คำพูดของผมดูละกันอย่างบางคนนะเขาก็มีความสุขกับการเติม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่บางทีมันเสียดายเงินนะครับ อย่างยามที่เราจำเป็นต้องใช้เงินแล้ว เราไม่รู้ เราเอาเงินไปใช้ในตรงนี้แล้วเนี่ย มันเสียดายอะเพื่อนๆ ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วัน